สวัสดีครับผมอยู่กับผมช่อง Bghxst นะครับ ซึ่งวันนี้เราอยู่กันในเกม Totally Accurate Battleground นะครับ เป็นสงครามของแก๊งขี้ก้างครับ เราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันใน ตอนที่เราโดดร่มแล้วนะ ที่จริงใน PUBG เป็นโดดร่มแต่เกมนี้จะเป็นการพุ่งตัวไปนะครับ ซึ่งผมจะไปลงที่ตรงนี้ดีกว่าชอบตรงนี้ มันมีปืนเจ๋งๆให้เลือกเยอะแยะมากมาย แต่ว่า ข้อเสียของมันก็คือ วงมันไม่ชอบอยู่ตรงนั้น มันชอบเข้ามาตรงกลาง จะถึงแล้ว ไปเลยแล้วกัน ไปเลยแล้วกัน เอ้ยเอ้ย ถึงป่ะ เอ้ย ไม่ถึง โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเสียงไม่ค่อยดีแล้ว เสียงไม่ค่อยดีแล้ว อ๋อ ลงด้านหลัง ลงด้านหลังไม่เป็น ลงขึ้นไปเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยน้องกล้วย น้องกล้วย โอ้รู้สึกตรงนี้เหมือนจะไม่มีแค่เราคนเดียวนะเนี่ย โอ้ เฮ้ยเป็นพก แตกหนึ่ง มีหรือเปล่า มีอีกหรือเปล่า โอ้โห ไม่มีเลือด ต้องหา bandage ก่อนตอนนี้ แต่ทางขึ้นอยู่ไหน ทางขึ้นอยู่ไหนเอ้ย เจอ bandage แล้ว เจอ bandage แล้ว พันก่อนแล้วกัน คิดว่าเสียงคนอื่น เสียงตัวเองนี่เอง ไป ขึ้นไป ปึ๊บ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 ปลากลัวปะขั้นเทพ ปึ๊บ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 เข้ามาในห้องแล้ว โอ้ double ปืนพก เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมากตอนนี้เฟี้ยวมาก เฮ้ย เจอพรด้วย เฮ้ย มีดเหรอ เนี่ยชิงชิงชิง โอเคก่อนแล้วกัน อันนี้อะไรเอ่ย คุณพกออกไป นี่ไง โอ้ย อยู่ๆก็มืด ออกมา นี่มา ไหนมืดเนี่ย อ๋อ สงสัยแมปนู้นเนี่ยนะ คิดว่าวงมา เฮ้ย ฟาร์มไปชิวๆ เราโม่ดีกว่า เท่กว่า เท่กว่าเยอะเลย อู้ สกา แทนปืนนี้แล้วกัน เฮ้ย หรือว่าเอานี้ดิ เนี่ยเรียนมาดีละ ปุ๊บปุ๊บ เป็นปืน โอเค ตรงนี้เอาแล้ว ระเบิดเก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า โอเค ตรงนี้โอเค นี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำอะไรแล้วแต่ใส่ไปก่อนแล้วกัน คิดว่าในนี้มันใส่ได้ เก็บลูกกระสุน อะไรเก็บไว้หมด นี่อะไรเอ่ยไฟเลท นี่ไง ปึ๊บ ปากกระบอกปืน อะไรเอ่ย โอ้วงอยู่ไกลนะวงยังอยู่ไกล มีสไนหรือเปล่าอยากได้สไนยังเลย โอ้โหวงมาแล้ว ขอโลบก่อนนิดนึงขอโลบก่อนนิดนึง ไม่โลภแล้วไม่โลภแล้ว เอ้าผมทิ้งอันนั้นไปนี่หว่าไอ้เหี้ย ทิ้งสกาไป โอ้ทันปะทันปะ วิ่งวิ่งวิ่งสิรถอยู่ด้านหน้าวิ่งไป ไม่หารถ ขอร้องละ อย่าขังผมเลย เอ้า ขับสิขับสิขับสิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปเร็ว แว้นมากแง้นมากแง้นมากตอนนี้แง้นมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชน ชนไม่หมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยรถคอมรถคอม ซิ่งมากซิ่งมาก โอเคตอนนี้อยู่ในวงแล้วโอเค โอ้ยล้มล้มล้มลุกลุก เฮ้ยเอ้ยมีคนยิง เฮ้ย โอเคโอเค ยังไงอยู่ด้านบนเหรออยู่ด้านบนเหรออยู่ด้านบนเหรอเราอะ ปาระเบิดไปเลยแล้วกัน ไม่ถึงด้วย มาหาที่ หาที่หลบก่อนหาที่หลบก่อน ไฟเลทโอเคยิงเร็วมั้ง เมาส์คือไงไม่รู้อะไรต่ออะไร นี่มาแต่งนี่ โอเคเจอแล้วเจอแล้ว นี่ไงไม่โดนเลย ไม่โดนเลยโอเคโอเคเจอได้เจอได้ โหถ้าได้สโคปมานะน่าจะดีกว่านี้ ปาระเบิดไปเลยแล้วกันปาระเบิดไปเลยแล้วกันไม่โดนด้วยนี่ระเบิดฮิว เฮ้ย ไม่รู้ว่าปามั่ว เฮ้ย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  เฮ้ยอยู่นั่นเอง ไม่โดนเลยไม่โดนเลยไม่โดนเลย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บหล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 บ นี่ไงเปลี่ยนท่ายิงเปลี่ยนท่ายิงเพื่อความเท่ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ นอนพันยาก่อน นอนพันยาก่อน จริงก็ลงมาสิวะ เฮ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาระเบิดทำไม ขอร้องละ ไม่โดนเลย ปุ๊บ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  เปลี่ยนกระสุนแบบเท่ๆ โอเคมันต้องมาแน่มันต้องมาแน่เราดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน มันต้องมาทางเราแน่นอน ยิงมันยิงมันแล้วยิงมัน อย่าระเบิดน็อกแบ็ก โอเคไม่เป็นไรมันอยู่หลัง ผมมองอยู่อีกเฮ้ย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 ใครเนี่ย ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ ตายโอ้
Fuck this shit. Came in this fucking room and everything went fucking bad. Fuck this shit, man. Fuck.
ยังได้เกิดปะเนี่ยยังได้เกิดปะ โอเคยังได้เกิดยังได้เกิดอยู่ พระเจ้าให้พรพระเจ้าให้พรอยู่ มาแล้ว ปุ๊บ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 ขอร้องละขอร้องดิบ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  ดิบดิบเฮ้ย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 ได้อยู่ได้อยู่ สปาวิทเคิร์ดเหรอ โอ้ยโอ้ยโอ้ยชนชน ชนชนได้ปะดิบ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  ดิบพลังกล้วยกล้วยน้องกล้วยน้องกล้วยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอเคโอเค เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยจุ๊บ เจ๊ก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  โอเคเกิดมาแบบปกตินะถ้าเกิด อันแรกมันจะได้เกิดมาแบบ ติดคำสาปนะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าคำสาปยังไง เกิดตรงไหนเอ่ย ขอที่ฟาร์มหน่อยขอที่ฟาร์มหน่อย บ้านหลังนี้แล้วกันอุ้ยเขายิงกันด้วยโอ้ย รีบรีบรีบหาของก่อนเลยรีบหาของ อย่างปืนใกล้มากไม่มีปืนเลยเหรอ ออกทางหน้าต่างก่อนแล้วกัน โอ้โห เกลี้ยงมากเกลี้ยงมาก โอ้โห ขอปืนสักกระบอกขอปืนสักกระบอกโอเคโอเค โอ้ยโอ้ยมีคนมามีคนวิ่งมา มีปืนเลยเหรอเฮ้ย ขอปืนหน่อยเพื่อน โอเคเจอปืนแล้วเจอปืนแล้วปืนพกก็ยังดี แต่ปืนพกไปเลยอ๋อ เอามันไม่ได้เหรอ ไปแล้ว โอ้โหโอ้โห ไม่มีอะไรเลย เอาไปหาในวงเอา เฮ้ยเฮ้ยเข้าวงแล้ว เฮ้ยเฮ้ย เหมือนเห็นคนเหมือนเห็นคน คนด้านหน้า โอเคเจอแล้วเจอแล้ว โอเค เฮ้ยปุ๊บปุ๊บ วิ่งไปเลยยัดไปเลยไม่มีอะไรให้เสียแล้ว นี่ไงโดนนั่น โอ้จน เอาละครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกม Accurate Battleground นะครับซึ่ง รู้สึกชอบหรือไม่ก็ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับและอย่าลืม Subscribe ด้วยและสำหรับวันนี้ผมbghxstขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ